ชูเสื้อแล้วครับซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้นชมคลิปการย้ายทีมทางการพิมพ์ชูเสื้อแล้วครับชมข่าวการซื้อขายนักเตะพิมพ์ตลาดซื้อขายนักเตะชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ชูเสื้อแล้วครับฟอเรสต์ได้ของดีเซนนิโคล่ามิเลนโควิชเสริมหลังบ้านฟอเรสต์ได้ของดีเสริมแกร่งแนวรับเมื่อเซ็นสัญญากับนิโคล่ามิเลนโควิชอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยกองหลังตุรกีทีมชาติเซอร์เบียบรรลุข้อตกลงกับฟิออเรนติน่าให้ย้ายมาร่วมทัพนอตติงแฮมฟอเรสต์ภายใต้สัญญา ห้า ปีค่าตัวคาดว่าอยู่ที่ตัวเลข สิบสอง ล้านปอนด์นะครับสำหรับมิเลนโควิชในวัย ยี่สิบหก ปีเล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กแต่ในยามจำเป็นก็สามารถสวมบทบาทเป็นแบ็กขวาได้เช่นกันโดยเชื่อว่าถูกดึงมาแทนที่ของมูซ่านิอาคาเต้ซึ่งย้ายไปโอลิมปิกลียงด้วยค่าตัว ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์นะครับส่วนทางฟิออเรนติน่าหลังจากเสียเสาหลักแนวรับรายนี้ไปก็ตกเป็นข่าวกำลังปิดดีลมารินพอนกาซิชแข่งตุรกีทีมชาติโครเอเชียมาจากเลเช่ทีมร่วมลีกเซเรียอาอิตาลีของพวกเขาแหละครับ ชูสละครับทางการแมนซิตี้ประกาศสอยซาวินโยจากทรัวส แข้งใหม่รายแรกของเรือใบสีฟ้ามาแล้วแมนเชสเตอร์ซิตี้จัดการเซ็นซาวินโยปีกเลือดแซมบ้ามาจากทรัวสด้วยค่าตัวที่อาจพุ่งขึ้นไปเฉียด หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทเลยนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้สโมสรแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษสี่สมัยซ้อนประกาศสัญญาพร้อมเปิดตัวซาวินโยปีกดาวรุ่งทีมชาติบราซิลที่ย้ายมาจากทรัวสทีมในศึกลีกเดอร์สฝรั่งเศสอย่างเป็นทางการแล้วซาวินโยถือเป็นการเสริมทัพรายแรกของเรือใบสีฟ้าในช่วงซัมเมอร์นี้โดยดาวเตะจอมพลิ้วในวัย ยี่สิบ ปีจะลงประกาศสัญญาค้าแข้งในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมเป็นเวลา ห้า ปีด้วยกันหรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเก้า นะครับสำหรับเรื่องค่าตัวการย้ายทีมไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการแต่สื่อรายงานว่าซาวินโยซบแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าตัวเบื้องต้น ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์หรือประมาณ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาทบวกกับโบนัสที่อาจทำให้ค่าตัวพุ่งไปแต่หลัก สามสิบสามจุดหก ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดสอง ล้านบาทเลยทีเดียวทั้งนี้เมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาซาวินโยโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดโดดเด่นระหว่างเล่นให้กับจิโรนาแบบสัญญายืมตัวโดยลงสนามไปทุกรายการ สี่สิบเอ็ด นัดทำไป สิบเอ็ด ประตูกับอีก สิบ แอสซิสต์พร้อมช่วยให้ทีมคว้าอันดับ สาม ในศึกลาลีกาสเปนตามหลังเรอัลมาดริดและก็บาร์เซโลนานะครับ ชูสละครับทางการเรอัลมาดริดจับลูก้าโมดริชต่อสัญญาเพิ่ม สาวกราชาชุขาวได้รับข่าวดีเมื่อลูก้าโมดริชจะหลดปากกาต่อสัญญากับเรอัลมาดริดอยู่ช่วยทีมได้ล่าแชมป์เพิ่มอีกหนึ่งปีนะครับเรอัลมาดริดประกาศยืนยันการต่อสัญญากับลูก้าโมดริชกองกลางประสบการณ์สูงชาวโครแอตเพิ่มอีกหนึ่งปีหรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า เดิมทีคาดเดากันว่ามิดฟิลด์ในวัย สามสิบแปด ปีอาจจะตัดสินใจอำลาถิ่นซานติอาโกเมเดเบลในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้หลังจากสัญญากับราชาชุขาวสิ้นสุดลงตามรอยโทนี่โครสเพื่อนร่วมสโมสรที่ประกาศอำลาทีมไปแล้วจนกระทั่งล่าสุดโมดริชตัดสินใจขยายสัญญากับราชาชุขาวออกไปอีกหนึ่งปีหรือว่าจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า เรียบร้อยซึ่งนั่นเท่ากับว่าโมดริชจะอยู่เล่นให้กับเรอัลมาดริดนานถึง สิบสาม ปีเลยทีเดียวสำหรับโมดริชย้ายจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบสอง โดยมีสถิติลงเล่นให้กับเรอัลมาดริด ห้าร้อยสามสิบสาม นัดและทำได้ สามสิบเก้า ประตูนะครับ ชูเสื้อแล้วครับทางการแมนยูคว้าเลนี่โยโรเสริมทัพเซ็นสัญญา ห้า ปีค่าตัวเฉียด สามพัน ล้านบาท แมนยูแถลงการยืนยันคว้าตัวเลนี่โยโรแนวรับแห่งอนาคตเลือดเฟรนช์มาเสริมแกร่งอย่างเป็นทางการแล้วโดยนักเตะจะสลัดน้ำหมึกสัญญาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นเวลา ห้า ปีด้วยกันพร้อมกับออปชั่นขยายเพิ่มได้อีก สิบสอง เดือนโดยค่าตัวรวมอยู่ที่ เจ็ดสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ สองพันแปดร้อย ล้านบาทล่ะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศยืนยันคว้าตัวเลนี่โยโรเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสมาร่วมทัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยนักเตะตกลงสัญญา ห้า ปีหรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเก้า พร้อมกับออปชั่นขยายเพิ่มได้อีก หนึ่ง ปีนะครับโยโรทำงานได้อย่างโดดเด่นกับลิวตลอดช่วงระยะเวลา สาม ซีซั่นที่ผ่านมาพร้อมทั้งทำไป สาม ประตูจากการลงเล่น หกสิบ เกมในทุกรายการให้กับต้นสังกัดของเขาส่งผลให้ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปโดยเฉพาะลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็เรอัลมาดริดสุดท้ายกลายเป็นแมนยูที่คว้าตัวประกันหลังดาวโรจน์ในวัย สิบแปด ปีมาร่วมทัพกับพวกเขาได้สำเร็จโดยค่าตัวของโยโรซึ่งประมาณคาดการณ์ว่าอยู่ที่ หกสิบสอง ล้านยูโรหรือประมาณ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาทบวกกับ add-on อีก แปด ล้านยูโรหรือราว สามร้อยยี่สิบ ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ แดนแอชเวิร์ธผู้อำนวยการกีฬาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวว่าเลนี่เป็นหนึ่งในกองหลังดาวรุ่งที่น่าตื่นเต้นมากๆในวงการลูกหนังโลกเขามีลักษณะทุกอย่างที่จำเป็นสำหรับพัฒนาเป็นเซนเตอร์แบ็กระดับโลกหลังจากเริ่มต้นอาชีพได้อย่างยอดเยี่ยมเรารู้สึกตื่นเต้นที่จะได้สนับสนุนเขาเพื่อให้พัฒนาศักยภาพมากยิ่งขึ้นที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรแห่งนี้มีประวัติศาสตร์ที่น่าเหลือเชื่อในการพัฒนานักเตะดาวรุ่งไม่ว่าจะเป็นนักเตะท้องถิ่นที่ดึงมาจากที่อื่นและให้คำแนะนำเวลารวมทั้งความอดทนที่จำเป็นต่อการพัฒนาและความก้าวหน้าสำหรับพวกเขาภายใต้การทำงานของเอริกเทนฮากและสตาฟทีมที่ยอดเยี่ยมของเราเรามั่นใจได้ว่าเลนี่มีรากฐานที่สมบูรณ์แบบที่จะประสบความสำเร็จตามที่ทุกคนในสโมสรตั้งเป้าหมายไว้แอชเวิร์ธระบุนะครับ หากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม